เอาพูดแบบโดยรวมก่อนนะครับว่า
โดยรวมดีกว่าค่ะอาจารย์
เวลาดูทิศนะครับจะดูจากชั้นหนึ่ง
ค่ะ
เท่านั้น แต่ในกรณีที่บ้านเป็น2ชั้นหรือยกพื้นสูงขึ้นตรงนี้ก็นับอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถามว่าเรารู้ทิศบ้านก็จริงมันจะบังคับแค่เรื่องทิศ
อืม
แต่ไม่มีเงินเข้าบ้าน
อ๋อ
ถ้าเป็นบ้านของคนไทยหรือว่า ลุ่มแถวเนี้ยลุ่มแม่น้ำของเราแถวเนี้ย
ค่ะ
ก็มีความเชื่อว่าเมื่อก่อนบ้านจะเป็นบ้านใต้ถุนยกพื้นสูง
อ๋อเป็นบ้านโบราณ
หน้าบ้านเราก็นับชั้น2เป็นหลัก
ค่ะอาจารย์
ชั้นหนึ่งก็เป็นพื้นโล่งๆก็คือได้แค่ลักษณะนิสัย
อ่า
แล้วก็ของคนในบ้าน ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนอนหน้านอนหลัง แต่ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อนี่เรื่องใหญ่เลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
<laughs> นะคะ
ก็อยากให้คุณ ที่อยู่สปป.ลาวก็
ค่ะ
พิมพ์เข้ามาในแชทเพิ่มเติมครับ
inbox ก็ได้ คุยกับอาจารย์กันได้นะคะใน inbox นะคะคุณพี่มริวันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ณัฐยาสวัสดีค่ะนะคะพี่เล็กสวัสดีค่ะอาจารย์กันนะคะคุณพี่กัญญา เป็นคำถามนี้ค่ะขอให้อาจารย์กันตอบหน่อยนะคะ งั้นตี่เลี่ยงฮวงจุ้ยเหมาะกับเมืองจีนไม่เกี่ยวกับเมืองไทยใช่ไหม
ถามว่าใช่ไหมตรงนี้
ใช่ไหม
ถามว่ามันก็ตอบไม่ได้ขนาดนั้นถ้าเป็นเรื่องความเชื่อนะครับเพราะว่าความเชื่อตรงเนี้ยมันก็มีบุคคลกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าพูดไปแล้วมันก็เป็นการพาดพิงด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันมีความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราจะยึดถือว่าไม่เกี่ยวกับเมืองจีนใช่ไหมมันก็ไม่ใช่
อืม
แต่ถามว่าถ้าตอบว่าใช่ก็ได้มันมีทั้งสองแง่มันพูดได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ค่ะ
เหมือนกับว่าเรามีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการนำมาประยุกต์ได้
อ่า
เหมือนกับเป็นการเผยแพร่ความเชื่ออย่างหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
แต่ถามว่า เหมาะสำหรับเมืองจีนมันก็ใช่เพราะว่าเมืองจีนมีความเชื่ออย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่ายกตัวอย่างง่ายๆสุสานของจินซีฮ่องเต้
อ่า ค่ะ
เมื่อก่อนพอเราเห็นแล้วทำไมจินซีฮ่องเต้ถึงได้รับความเคารพทั้งที่ฆ่า ประชาชนเมืองจีนไปเยอะ
อืม
มีสุสานทหารดินเครื่องปั้นดินเผาเยอะมาก
ค่ะ
พอถามว่าเขาฆ่าขนาดนั้นแต่คนจีนเขาถือให้ความเคารพกันเพราะว่าตรงเนี้ยเขา เรียกว่าทำให้ประเทศจีนเป็นปึกแผ่น
อืม
พอได้มีการขุดค้นพบจนถึงระยะหนึ่ง รัฐบาลสั่งห้ามขุด เขากลัวว่าเป็นการไปปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยของประเทศเขา
อืม
เพราะว่าการตั้งฮวงจุ้ยสุสานฮวงจุ้ยบ้านมีลักษณะ ตำราใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ตรงเนี้ยเขาเหมือนกับว่าจีนซีฮ่องเต้เคยเป็นกษัตริย์
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าโลกหน้าเขาต้องมีกองทัพมีกำลังทหารเพื่อไปช่วยเหลือเขา
อ่าๆเป็นความเชื่อของเขาค่ะ
ในภพหน้าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขา ใช่ครับถามว่าตรงเนี้ยเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยประเทศจีนก็เลยสั่งว่าห้ามขุดค้น
อืม
ตอนนี้ประเทศจีนก็ล็อกดาวน์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวตรงนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่นะ
ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งว่า
ค่ะ
เหมาะสำหรับเมืองจีนไหมแน่นอนว่าคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีน
อืม ประเทศจีน